พาไปมูฉบับหมอดูแนะนำที่วัดชมภูเวก หลายคนคงรู้แล้วว่าที่นี่มีพระแม่ธรณีที่สวยและศักดิ์สิทธิ์มากๆอยู่ ซึ่งก็จะตรงดิ่งมาไหว้ท่านก่อนเลยถ้าเป็นการมูตามความเชื่อของแม่หมอแล้วแล้วก็
แต่
แนะนำว่าให้ไปไหว้พระประธานของที่นี่ก่อนเรามาเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่ก็ไปหาผู้อาวุโสหรือเจ้าของบ้านก่อน
เหมือน
นั่นก็คือให้ทุกคนตรงดิ่งมาที่โบสถ์หลักก่อนนะคะ ซึ่งในโบสถ์ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากๆ และมีพุทธประวัตินะคะ ทุกคนมาดูกันได้พระประธานก็คือหลวงพ่อชนะมารนั่นเอง ให้เน้นขอพรในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ หรือขอเรื่องอำนาจบารมีจากท่านได้ค่ะ ด้านข้างก็จะมีพระแม่ธรณีอยู่ข้างๆ แวะกราบท่านได้ แต่ว่าเราจะไปจุดเทียนไหว้อีกทีที่อีกจุดหนึ่งค่ะ ใครที่มีเวลาว่างนะคะ ลองมานั่งสมาธิในโบสถ์ดูค่ะ เมื่อไหว้พระประธานเสร็จแล้ว ไปด้านล่างไปลอดโบสถ์กันค่ะ ซึ่งด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ และปิดสี่โมงเย็น ดังนั้นคำนวณเวลามาดีๆนะคะด้านใต้ไม่ได้อบอ้าวอย่างที่คิดค่ะ แต่เพดานด้านหน้าแอบต่ำนิดนึง อาจจะต้องระวังหัว พอเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเจอกับรูปจำลองพระอาจารย์เกจิชื่อดังต่างๆนะคะ ที่อยู่ทางด้านขวามือ นั่งเรียงรายกันไปแบบนี้เลยค่ะ และฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดต่างๆค่ะ ใครที่มีปัญหาการเงินติดขัด ลองมาลอดโบสถ์ดู เริ่มที่ทุกท่านนะคะ สามารถหยอดเงินทำบุญตรงนี้ได้ และหยิบพานเล็กๆอันนี้มานะคะมาเริ่มหยอดเหรียญใส่บาตร โดยเริ่มจากที่พระเกจิทางด้านขวามือองค์แรก เรียงรายกันไปหยอดทุกบาทได้เลยค่ะ แนะนำว่าทุกครั้งที่หยอดบาตรนะคะ อ่านชื่อพระเกจิตรงหน้าในใจก็ได้ค่ะ เพื่อเรียกสมาธิ เรียกความสงบ เมื่อจบด้านฝั่งขวาแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด หยอดใส่ทุกบาทเหมือนกันค่ะพอเป็นฝั่งนี้แนะนำว่าในขณะที่หยอดเหรียญใส่บาตรนะคะ อาจจะสวดพระคาถาเงินล้าน หรือคาถาเรียกทรัพย์อื่นๆที่ทุกคนถนัดได้เลยค่ะ จากนั้นนำพานไปเก็บนะคะ แวะไหว้พ่อปู่ชีวกขอพรเรื่องสุขภาพนิดนึงเทพทันใจต่อนะคะ
ไหว้
โดยเตรียมแบงค์ยี่สิบสองใบม้วนแบบนี้เสียบที่มือค่ะ ขอพรหนึ่งข้อนะคะ หน้าผากจรดปลายนิ้ว เสร็จแล้วเอามือรูปที่กระบองเข้าหาตัวแบงค์ยี่สิบด้านบนนะคะ
หยิบ
เก็บเป็นเงินถุงขวัญอีกใบหนึ่งทำบุญแบบนั้นได้เลย ในตอนสุดท้ายก่อนจะออกจากโบสถ์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ อธิษฐานก่อนว่าขอให้ชีวิตของลูกนี้มีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไป แล้วค่อยเดินขึ้นบันไดออกไปค่ะ พอออกมาด้านซ้ายนะคะ จะเป็นมุมลับที่ใครหลายคนไม่รู้ ศาลาไม้สีชมพูตรงนี้ค่ะ แวะมาไหว้ขอพรพ่อปู่สีชมพูก่อน โดยถอดรองเท้านะคะ แล้วก็สวดมนต์จุดธูปอะไรด้านนอกได้เลยค่ะ ตามตำนานนะคะ พ่อปู่ก็เป็นคนที่สร้างวัดชมภูเวกนั่นเอง โดยการขอพรนะคะ ก็สามารถขอพรในเรื่องของโชคลาภหรืองานข้าราชการได้ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะมีให้ล้วงไหเสี่ยงเซียมซีได้ด้วย มากราบท่านแบบใกล้ชิดที่ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ไม่รู้คิดไปเองไหม แต่ตอนที่ไหว้รู้สึกว่าพ่อปู่ใจดีมาก แวะมาหาปู่เยอะๆนะคะ มาถึงไฮไลท์สำคัญนะคะ มาไหว้พระแม่ธรณีด้านหน้ากัน บูชาของไหว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ ธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก เทียนเหลือง สอง อัน มะพร้าว หนึ่ง ลูก พวงมาลัย หนึ่งถึงสอง พวงนะคะ เอ่ยคำบูชาท่านตามแผ่นเหลืองที่เขาให้ไว้ได้เลย ไหว้ขอพรเสร็จให้เขาเจาะมะพร้าวดื่มได้เลยค่ะ แนะนำขอพรแม่ในเรื่องของความปลอดภัยแคล้วคลาด และนี่คือวัดชมพูเวกค่ะ